ครับ ป้อเมืองลูกไทยมาอีกแล้ว EP 2 EP แรกก็สนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับ พร้อมหรือยังลูก
พอแล้ว
วันนี้เราจะมีเขาเรียกว่า 10 คำเมืองให้มาทดสอบภูมิดูว่า
อ่าฮะ
ลูกคนเมือง
อ่า
แต่อู้ไทยเนี่ยจะทำได้ก่อน
ได้แน่นอน
มาคำแรกนะครับ ห้ามแอบดูนะลูก
ไม่
ห้ามแอบดูนะ
โห ถึงจะดูก็อ่านไม่ออก
โอเค คำที่หนึ่งนะ เอาแต่ใจตัวเก่า
เอาแต่ใจตัวเอง
ถูกต้องหนึ่งข้อนะครับ ถูกแล้วครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ หัน
ก็หันไง
ภาษาเมืองหัน
อ๋อมอง
หันแปลว่าเห็น
มอง อ๋อเห็นเกือบถูกแล้ว
เห็น ข้อนี้ถือว่า ให้ครึ่งคะแนน
โอเค
ต่อไปคำที่สามนะครับ ฮือ
ฮึม
ฮือ ฮือแปลว่าอะไรลูก
ให้
ไม่ใช่เนี่ย ให้ใช่ไหม ถูกต้อง โอเค โอ้ยมันง่ายไปวะเนี่ย
ไหนนะ
ต่อไปก็คำที่เท่าไหร่ละคำที่
สี่
สี่คำว่า ท่า
ถ้า
ท่า
ถ้า
อ๋อ ท่าแบบนี้เหรอ ไม่ใช่ ถ้าภาษาเมือง ท่านี่แปลว่าคอย
อ๋อ
คอยท่า ท่า คอย ท่า
ไม่เคยได้ยิน
ท่าเมินเนี่ย โอ้โห ตรงไหนมาสักเตื้อเนี่ยป๊าป๊าท่าโคตรเมินเลยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยน้องไหนไม่มาสักทีป๊าป๊ารอโคตรนาน โคตรไม่พอนะ
อืม
โคตรไม่พอขอโทษลูก
โอเค
ประมาณนี้ โอเค ผิดนะถือว่าผิด
เย้
ถือว่าผิด
ว้า
ต่อไปคำที่ห้า ห้า พอ
พอ
พอแปลว่าอะไรครับ
อืมพอ ยอมไม่รู้
พอก็แปลว่า มอง
โอ้
มอง มอง มอง
คิดว่าอยู่แล้ว
ใช่ มอง
แต่ไม่น่าถูก
ต่อไปเป็นคำที่หกว่า เนี้ย
เนี้ย อะไร
เนี้ยแปลว่าอะไรลูก
เนี้ย
เนี้ยการเนี้ยงาน เคยได้ยินไหม เนี้ยการบ้าน
ทำ
ถูกต้อง เนี้ยแปลว่าทำถูกต้อง อันนี้น่าจะง่าย คำต่อไปคำที่เจ็ด
เจ็ด
ขี้จุ
ขี้กิน
ไหนอย่าเป็นคนขี้จุนะ ไม่ดี แปลว่าอะไรลูกถ้ามีคนพูดนี้
ขี้จุ ขี้จุ
ขี้จุเบเบ้ขี้จุตาลาลา เคยได้ยินบอก
เคย
แปลว่าอะไร
ได้ยิน
ขี้จุ ขี้จุนั่นแหละ ขี้จุ แปลว่าอะไร
หยุดพูด ว่าอะไร
ผิด ขี้จุแปลว่าโกหก ต่อไปคำที่แปดมา คำที่แปดก็คือ ไข้หัน
ใครค่ะ
อุ้ย ของขวัญในกล่องเนี่ย อุ้ยป๊าป๊าซื้ออย่างมาหมู ไข้หัน ไข้หัน แปลว่าอะไร
ใหญ่มาก
ไข้หันแปลว่าใหญ่มาก
ใช่
ไม่ใช่ ใค่หันคือแบบ อุ๊ย อยากเห็นอะ
อ๋อ
อยากเห็น ใค่หัน ใค่หัน
โอเค
เอาแล้วใค่หัวล่ะ อันนี้คือคำถามแถม
ใค่หัน
ใค่หัว
ใค่หัว ไม่อยากเห็น
ไม่อยากเห็น ใค่หัวก็นี่ไงเนี่ย เนี่ยหัวเราะเนี่ย
อ๋อ
ใค่หัวก็คือ
โอเค
หัวเราะ ไปข้อ 9 นะ
ข้อ 9
ข้อ 9 นี่คือ เอาสั้นๆ ก่อน คำว่าโตย
โตย
โตย ไปโตยคนครับ
ไปด้วยครับ
ไปด้วย ถ้าพอเป็นประโยคมันง่ายใช่ไหม
ใช่
โอเค ต่อไปคำที่ 10 และคำสุดท้ายละ ต่อไปก็
ใช่
คำว่า จะไปฟั่ง
จะไปไหน
จะไปฟั่งแปลว่าจะไปไหน
ใช่
จะไปฟั่งแปลว่า อย่ารีบ
ไปไหน
<laughs> อย่าฟั่งก็คืออย่ารีบเฉยๆลูก อย่ารีบอะไรอย่างเงี้ย อย่ารีบอย่างเงี้ย
โอเค
น้องไนได้อะไรจากคำเมืองบ้าง นอกจากใค่หัวเนี่ย สนุกไหม คำเมืองอะลูก
สนุก
ให้ป๊าป๊ามาสอนทุก EP ไหมอย่างเงี้ย สนุกดีเนาะ
ได้ โอเค
สำหรับวันนี้ก็ภาษาเมืองจำได้ไหมที่ป๊าป๊าบอกตั้งแต่ EP ที่แล้วลูก ที่ว่า แล้วปะกั๋นใหม่ครับป้อแม่ปี้น้อง
โอเค
ต่อไปเดี๋ยวป๊าป๊าจะให้น้องไนเป็นคนปิดคลิปนี้เลยนะครับ
โอเคครับ <laughs> แล้วปะกั๋นใหม่เจอกันนะครับพี่น้อง